สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับพี่นุ้ยนะคะพี่นุ้ย NNK Channel นะคะวันนี้ก็อยู่ในช่วงครัวสายแดกนะคะทุกคนวันนี้นะคะพี่นุ้ยก็จะมาทำนะคะสอนวิธีการทำหมูกรอบนะคะแต่ว่าเราไม่ได้ใช้แบบเป็นแผ่นเล็กๆนะเราจะใช้แบบเป็นแผ่นใหญ่ๆเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูนะคะขั้นตอนในการทำหมูกรอบนะคะแล้วก็ทำยังไงนะคะให้มันกรอบแบบเหมือนตามที่ร้านอาหารนะคะเขาทำกันนะคะวันนี้นะคะพี่นุ้ยมีเคล็ดลับมาสอนด้วยนะคะทุกคนก่อนอื่นก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะในช่อง NNK Channel นะคะหมูกรอบในวันนี้ของเรานะก็จะเป็นหมูสามชั้นนะคะนี่เลยนะคะสั่งมาหนึ่งชิ้นนะคะแต่ว่ากระทะของเรานะคะมันเล็กนะคะไม่สามารถทอดทอดแบบทั้งชิ้นแบบนี้ได้นะคะพี่นุ้ยจะทำการตัดครึ่งนะคะทุกคนนะคะหลังจากที่เรานะคะทำการหั่นเสร็จแล้วนะคะเราจะทำการต้มนะคะประมาณสิบนาทีนะคะทุกคนจากนั้นนะคะเราก็เอานะคะหมูของเรานะใส่ลงไปเลยนะคะทุกคนนี่นะคะใส่ไปแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะทำการนะใส่เกลือป่นไปนิดหน่อยนะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูนะคะพี่นุ้ยก็จะใส่ไปหนึ่งช้อนนะคะสองช้อนสามช้อนนี่นะคะใส่ไปทั้งหมดสามช้อนนะคะนี่แล้วก็คนสักนิดนึงนะคะจากนั้นเราก็ทิ้งไว้แบบนี้นะคะจนกว่าหมูมันจะสุกนะคะภายในเวลาสิบนาทีนะคะทุกคนเราต้องคอยดูด้วยนะคะไม่งั้นหนังหมูมันจะติดนะคะต้องคอยคอยคอยยกด้วยนะคะเพื่อไม่ให้หนังหมูของเรานะมันทำการติดกระทะนะคะทุกคนเนี่ยค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็ผ่านประมาณ เจ็ดแปด นาทีแล้วนะคะเราก็จะทำการกลับนะคะกลับด้านนะคะนี่นะคะเอาด้านที่เป็นเนื้อนะคะลงไปนะคะนะคะต้องค่อยๆนะคะไม่งั้นน้ำมันจะกระเด็นนะคะทุกคนต้มจนกว่าจะครบสิบนาทีนะคะเหลืออีกประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะทุกคนนี่นะคะทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะเราทำการปิดแก๊สนะคะแล้วก็เอาหมูของเราลงนะคะทุกคนนะคะทุกคนตอนนี้เราต้องทำการเอาส้อมจิ้มนะคะแต่ว่าเราเกิดปัญหาคือมันร้อนอยู่นะคะเราต้องทำการล้างน้ำนะคะเพื่อลดความร้อนของหมูนะคะเดี๋ยวเราจะทำการล้างน้ำนะคะแล้วก็เอาส้อมมาจิ้ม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 แบบนี้นะคะทุกคนเนี่ยนะคะเมื่อเราได้มาแล้วนะคะเราก็ทำการจิ้มบนหนังนี่เลยนะคะทุกคน หลังจากที่เราทำการจิ้มเสร็จแล้วนะคะ นะคะพี่นุ้ยก็จะทำการนะคะนี่เลยนะคะทำเป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้นะคะเพื่อให้หนังของเรานะเวลาทอดนะมันจะกรอบมากขึ้นนะคะ แต่ไม่ต้องหั่นจนขาดนะคะทุกคน บ้างแบบนี้นะคะเป็นเส้นแบบนี้เสร็จแล้วนะเราก็ทำการเอาเกลือนะคะมาโรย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 นี่นะคะโรยทั้งสองชิ้นเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ นะคะทาบริเวณหนังนะคะ หลังจากที่เราทาเสร็จนะคะเราก็ทำเอาน้ำส้มสายชูนะคะ มาราดบนหนังอีกทีนึงนะคะ นะคะเราก็เอาน้ำส้มสายชูนะคะนี่ นะคะนี่เห็นไหม นะคะ จากนั้นนะคะในเมื่อเราราดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ทำการกลับด้านแบบนี้นะคะนี่ นะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะบีบใส่ถาดอันนี้นะคะเพื่อจะทำการแช่หนังของเราให้มันกรอบนะคะทุกคน นะคะแช่ไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนตอนนี้ก็ครบแล้วนะคะพี่นุ้ยแช่ไว้ประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีด้วยกันนะคะจากนั้นนะคะเราจะทำการยกขึ้นนะคะแล้วก็จะไปใส่หม้ออบลมร้อนนะคะเพราะว่าตอนนี้คืออากาศมันครึ้มนะคะทุกคนอากาศมันครึ้มแล้วก็แดดมันไม่ออกนะไม่สามารถที่จะตากได้นะคะเราก็ใช้หม้ออบลมร้อนแทนนะคะเปลี่ยนเป็นตะแกรงทรงต่ำแล้วนะคะเราก็จะทำการปิดฝานะคะเพื่อทำการอบนะคะเนี่ยค่ะเราจะใช้อบประมาณ นะคะใช้ไฟใช้ไฟแรงนะคะทุกคนทำการอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ประมาณสิบนาทีนะคะเดี๋ยวเราจะมาคอยดูนะแล้วก็คอยสังเกตหมูของเรากันนะคะ ทุกคนตอนนี้นะมันก็กำลังเดือดเหลืองนะคะกำลังแบบกำลังเดือดนะเดี๋ยวพี่นุ้ยจะเปิดแล้วก็ให้ดูข้างในนะคะ นี่นะคะเห็นไหมนี่เห็นนะฝั่งนู้นนะคะเห็นไหมเริ่มแบบเป็นพองๆแล้วนะคะทุกคนตอนนี้คือมันยังมันยังไม่พองขึ้นมานะคะเดี๋ยวเราต้องรออีกสักครู่หนึ่งนะคะตอนนี้เราจะทำการเปิดดูแล้วนะคะ นี่นะก็จะกรอบประมาณนี้นะคะแต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะเราต้องทำการนะคะเอาไปทอดอีกนะคะเพื่อให้มันกรอบแล้วมันก็ฟูกว่านี้นะคะทุกคน ตั้งเสร็จนะคะเราก็น้ำมันใส่ลงไปเลยนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะพี่นุ้ยก็รอให้น้ำมันมันร้อนนะคะทุกคน นะคะพี่นุ้ยจะเอาหมูใส่กระชอนอันนี้นะคะแล้วทำการทอดนะคะเพื่อจะไม่ให้หมูมันติดตรงก้นกระทะตรงตูดกระทะนะคะอันนี้จะเป็นตัวรองตัวช่วยอีกทีเวลาเรายกเวลาเรากลับนะคะมันจะง่ายขึ้นนะคะทุกคน ใช้ไฟปานกลางนะคะสำหรับในการทอดนะคะทุกคน นี่ นี่เลยนี่นะ ร้อนแล้วนะคะน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าหมูกรอบของพี่นุ้ยมันจะกรอบหรือเปล่านะอันนี้นะคะพี่นุ้ยก็ทำครั้งแรกนะคะทุกคน ใช้เวลาทำนะคะในหนึ่งชั่วโมงนะคะก็สามารถทำหมูกรอบแบบว่ากินได้เลยนะคะทุกคน โห แบบว่าดูด้านข้างดิพองมากทุกคน นี่โชว์หน่อยๆโชว์หน่อยๆนะคะโชว์หน่อยๆ นะเดี๋ยวพี่นุ้ยจะทำการกลับแล้วนะคะ จะกลับเอาด้านเนื้อนะคะลงมั่งนะคะทุกคน โห โหหมูกรอบพี่นุ้ยโคตรกรอบอ่ะ นะคะตอนนี้นะคะทุกคนพี่นุ้ยคิดว่ามันน่าจะสุกแล้วนะคะตอนนี้คือแบบว่ามันเหลืองมันกรอบมากแล้วนะคะนี่นี่นะคะทุกคนก็หั่นตามร่องนะคะที่เราทำการปาดไว้นะคะ นี่เลยนะคะจะมีร่องอยู่ นี่นะคะ โอ้โห นี่ไง อ่ะถ้าเราไม่ผ่า ถ้าเราไม่ผ่าเป็นร่องไว้เวลานั้นนะกดแล้วหนังมันจะแตกนะคะทางที่ดีนะคะเราต้องทำการสับนะคะทุกคนหั่นแล้วหนังมันจะแตกออกจากเนื้อนะคะ นะคะพี่กดก็ใส่จานนะคะนี่ นี่นะคะเราต้องการสับนะคะ
ครับ นี่ครับ โอ้ พี่จ๋า เดี๋ยวจะไปหา ตัวพอจะแล้วครับ
นะคะทุกคนหมูกรอบของพี่นุ้ยเห็นไหมโอ้โหอันนี้คือยังเป็นชิ้นๆอยู่นะคะคือยังไม่ได้หั่นนะคะส่วนอันนี้หั่นแล้วนะคะทุกคน โอ้โหแบบว่ากรอบจริงๆนะ เห็นไหม นะคะวิธีทำง่ายๆเลยนะคะสามารถทำตามพี่นุ้ยได้เลยนะคะทุกคน สำหรับคนที่รักนะคะหมูกรอบนะคะชอบนะคะผัดกะเพราก็ดีนะคะหรือว่าจะเป็นพวกก๋วยจั๊บเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวหรือว่าคะน้าหมูกรอบนะคะโอ้โห สุดๆเลยนะคะทุกคนวันนี้น้องนายตาจะชิมให้ทุกคนดูว่ามันกรอบจริงเปล่ากัดดิกัดดิ เป็นไงโอ้โหเป็นไงเป็นไงอร่อยไหม เยี่ยมเลยเหรอ ทุกคนหมูกรอบของพี่นุ้ยนะ หืม กรอบมากนะคะ ถ้าคนไหนนะชอบคลิปแบบนี้นะคะแล้วก็เทคนิควิธีการทำแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะในช่อง NNK Channel ไปนะน้องไนตัสว่าอะไรมาพูดให้ผู้ชมฟังดิ
อย่าลืมกดไลค์ให้ตาด้วยครับ
ช่องอะไรไม่บอกผู้ชมเลย
ช่องตาชอยครับ
อ๋อน้องไนตัสทอย
ใช่ตัดอ่านดู
คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายนี่โค